กลับมาชมกันต่อนะคะกับการรวบรวมเรื่องราวของดีๆในจังหวัดต่างๆของญี่ปุ่นคราวนี้เดี๋ยวเราไปกันที่จังหวัดคานาซาวะกันบ้างจังหวัดนี้นะคะเป็นจังหวัดที่เขามีชื่อเสียงในเรื่องของการทำแผ่นทองคำเปลวไปชมกันเลยค่ะ โอ้โห มาถึงห้องนี้แล้วอลังการงานสร้างมากดูห้องประดับประดาไปด้วยทองคำเปลวทั้งหมดเลยที่นี่นะคะก็คือฮักกุโคคังนั่นเองเป็นบริษัทที่ทำทองคำเปลวที่อยู่ในคานาซาวะรวมแล้วนะคะเพื่อนๆทองคำเปลวในญี่ปุ่นเนี่ย 99% ก็มาจากที่คานาซาวะนี่แหละไหนๆมีโอกาสได้มาที่นี่แล้วที่บริษัทฮักกุโคคังเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาพวกเราเนี่ยเข้าไปดูวิธีการทำทองคำเปลว ได้โอกาสแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆตามอุ้มมาเลยไปดูซิว่าเขาทำกันยังไง อ๋อเข้ามาในห้องนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำทองคำเปลวในแบบของคานาซาวะกัน อันนี้เป็นทองคำเปลวที่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะเขาก็กำลังจะใช้ ตัวคีบค่อยๆคีบทองคำเปลวโอ้มันบางมากๆเลยอ่ะ โอ้เป่าให้มันกระจายเรียบ แล้วก็เอา อุปกรณ์ที่เป็นไม้ไผ่มากรีด เพื่อตัดออก โอ้เขาไม่ใช้หยิบนะเขาใช้เป่าเอาแบบไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรที่เป็นแบบเครื่องมือทันสมัยอะไรเลย ใช้ตะเกียบที่ทำมาจากไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่ในการตัด วิธีการจะทำให้มันเรียบก็ ลมหายใจเป่า โอ้โห สุโกย สุโกย โอ้โหเมื่อกี้นี่ที่พี่เขาทำนี่เป็นงานฝีมือแบบสวยงามมากเลยคืออุ้มได้มาที่นี่ได้มาถ่ายทำเขาก็เลยบอกว่างั้นลองดูไหม เลยขอลองเขาดูนิดนึง ทีนี้เราก็เอาแผ่นรองเอามือนิ้วกลางจับไว้เอาที่คีบลูดเข้าไปความลึกประมาณสัก3 เซน โอ้ อันนี้หยิบ ทิ้ง อุ้ยได้เป็นแผ่นแล้วดู ขั้นตอนต่อไปนี่ยากแล้วนะต้องเอามาวางตรงนี้ให้ได้ โอ้ยแทบไม่อยากหายใจ โอ้ ไม่แตกด้วย ดู ทองคำเปลวฝีมืออุ้มเป็นไงโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้อ่ะ ภูมิใจมาก เฮ้ย ทำไงอ่ะ แหมกำลังจะดีอยู่แล้วเชียวหายใจแรงด้วยความภูมิใจ <laughs> ยับเลยจากงานที่ต้องใช้ขั้นตอนอย่างเป็นระเบียบต้องใช้งานฝีมืออย่างปราณีตเนี่ยอุ้มว่าเรามาถึงอีกหนึ่งงานฝีมือกันบ้างดีกว่า งานนี้นะคะเป็นงานที่เรียกได้ว่า ทำเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบและความสมดุลกับธรรมชาตินั่นเองการออกแบบอันนี้นะเป็นการออกแบบเพื่ออนาคตที่อุ้มกำลังจะพูดถึงเนี่ยนะคะก็คือการตัดต้นไม้ที่มิเอะนั่นเองไปชมกันเลยค่ะ โอ้โห เสียงแต่ลมมาก
So here's a place of forestry experience.
อ๋อ
So I want to introduce you to these two guys.
โอเค
Okay.
โอเคไป
木村さん、加山さん。
ไอ
お願いします。
เขาดูแบบอุปกรณ์ครบครันมากはい今日はよろしくお願いしますจากที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะอุ้มขออธิบายเพื่อนๆไปเลยละกันคุณคามายะกับคุณคิมุระเนี่ยเขาเป็น forester ทำหน้าที่ดูแลรักษาป่าไม้มีหน้าที่ตัดไม้แล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆในการตัดซึ่งได้รับอนุญาตจากทางเมืองแล้วเพื่อคอยดูแลความสมดุลต่างๆเช่นไม่ให้ต้นไม้ขึ้นแน่นจนเกินไปหรือตัดต้นที่อาจจะไม่สมบูรณ์ออกซึ่งอาจจะล้มได้เองทั้งหมดนี่เนี่ยเป็นการจัดระเบียบแล้วก็ออกแบบป่าไว้สำหรับอนาคตโอ้โหอิจฉามากต้นไม้ขึ้นแน่นมากเกินไปจนต้องตัดอะこれはいはい大丈夫ですか
はい、行きましょうか。
เอาต้นนั้นละกันเพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยมันน่าจะไปเบียดต้นอื่นเอาต้นนี้ โอเค this one これ
これはね、これを選んだのはすごく良くてね、この木はね、ここのとこちょっと傷んでるからね、
อืม อืม
これは、あと50年後にひょっとしたら倒れてしまう木になるかもしれないから、
อืม はい
今のうちに切っておく。
อืม
これはすごくいいことです。この木を切っておくと、森はまたいい木ばっかしか大きくなると
อ๋อ อ่า อ่า
思います。じゃあこれ切りましょう。
โอเคโหเลือกได้ถูกมาก
ね。はい。
โอเคต้นนี้แหละ 3 2 1 go โอ้เขาตัดมันเป็นรอยบากแบบนี้นะ อืม
はいはい、そうです。ここ。
โอเค น็อกน็อก
行く行く。行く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 。
ได้ยินเสียงมันแก๊ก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 
気ぃつけてよ、そこ周り。
เฮ้ย
はい。
เพิ่งเคยเห็นไม้ล้มอย่างนี้ เฮ้ยあと何年くらいですか？
うん、これね、うん。じゃあ、これちょっとさ、これ見て。
うん
さっきのね、言ってた、ここがちょうど割れたとこ、ここが腐って
うん
くる。ここももう一つ、ここが腐ってくる。
อืม
木がこう、だんだんここから、枯れてくる。
อืม
で、倒れてしまうんで、根元がこう弱いと上まで倒れてしまうんで、これを切ってしまって使う。
อืม อืม อ๋อ ตรงเนี้ยที่มันเว้าเข้าไปแล้วก็มีจุดเนี้ยที่เว้าเข้าไปอีกเขาบอกเดี๋ยวต้นเนี้ยมันก็จะล้มเองอยู่แล้วตัดไปก็ดีกว่า
จากที่พูดคุยกันนะในเรื่องของการตัดไม้ของที่นี่เนี่ยถือเป็นการช่วยรักษาสมดุลธรรมชาติอย่างหนึ่งด้วยนะเพื่อให้แสงส่องลงมาถึงพื้นเพื่อให้มีหญ้าและพืชพันธุ์ต่างๆเกิดขึ้นและสัตว์ก็มีอาหารกินจะได้ไม่มารบกวนพื้นที่ของเกษตรกรรม
นี่ไง อันเนี้ยเนี่ยต้นเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกันเห็นปะเราไม่ได้ตัดเพื่อทำแบบตัดไม้ทำลายป่านะแต่เราตัดเพื่อดูแลเขา ใช่ อ๋อเขาต้องดูทิศทางก่อนว่าตัดแล้วเนี่ยไม้มันจะล้มไปทางไหน ได้เหรอ เฮ้ย ให้ลงด้วย
ああ。
โอ้ โห
切りましたね。
มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เหรอ โอ้เนี่ยพอมันตัดออกมาแล้วเห็นชัดเลยว่าตรงรอยเสียเนี่ยดำเป็นวงตรงกลางนี้เลย อีเน่
できました。
สำหรับช่วงนี้นะคะ อุ้มก็รวบรวมเอาเรื่องราวดีๆเนี่ยมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับเรื่องราวแล้วก็ความตั้งใจต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอุ้มคิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นข้อคิดดีๆในการทำงานให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ช่วงนี้อุ้มว่าเราพักกันก่อนดีกว่า ช่วงหน้ายังมีเรื่องดีๆให้มาติดตามกันต่อค่ะ